สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องหมอหนิง Tarot Channel นะคะ วันนี้หนิงจะพามาดูความรักของคนโสดนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ว่าความรักของคุณในเดือนนี้จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นคะ ความรักชาวธาตุไฟ เป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะ เอ่อ มีทั้งดีและไม่ดี เก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปก็ได้นะคะ โอ้ ตัวตนใบแรกของคุณ Justice ค่ะ ใจลึกๆของคุณรู้สึกว่าอยากได้รับความยุติธรรมนะ คนโสด อยากได้รับความอบอุ่นอ่อนโยน รู้สึกว่าคุณช่วงนี้จะโดดเดี่ยวหรือเปล่าคะ รู้สึกว่ากลับมาอยู่กับตัวเอง มาอยู่กับความรู้สึกเหงาๆ เอ่อ The Moon มันมีความกังวล กังวลคิดมาก เครียด แล้วก็รู้สึกว่า กำลังพิจารณาอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรัก อืม The เอ่อ The Emperor King of Wands Seven of Wands The Wheel of Fortune Ace of Wands อ่า Five of Wands แล้วก็บทสรุปของคุณนะคะ อ๋อ Six of Pentacles อืม ความรักของคุณชาวคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณจะได้เจอกับคนที่ <laughs> มันมี energy ของความวุ่นวายเข้ามา คนที่จะพาความวุ่นวายมาเกี่ยวกับในใจของคุณ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ รู้สึกว่าอยู่คนเดียวสงบสงบมีความสุขอยู่แล้ว แต่มันมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ มันดึงดูดใจคุณมากๆเลย ทำให้คุณวิตกกังวลเครียดกับการที่ว่า มันจะมีคนเข้ามาให้ให้ความเติมเต็มให้ความรักแบบจริงใจกับคุณจริงๆใช่ไหมอะไรแบบนี้ค่ะ อืม เพราะก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์บ้างแล้วนะคะ คนโสด แต่ว่ามันจะอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อ การเริ่มต้นที่มัน มันจะมีในเรื่องของความวุ่นวายอ่ะ อืม ก่อนหน้านี้ก็จะมีที่คุณเคยคบนะคะ ก็จะมีชาวลัคนาราศีสิงห์ อ่า ชาวลัคนาราศีเมษ อืม ณ ปัจจุบันก็จะมีคนที่เข้ามาจีบ ก็จะมีชาวราศีกัน ชาวราศีตุล แล้วก็ชาวราศีมีน อาจจะเป็นโชคชะตาของคุณก็ได้ค่ะ ที่ได้เจอคนคนนี้ คนคนนี้รู้สึกว่ามัน มันมีความดึงดูด ดึงดูดใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกไม่เหมือนเดิม รู้สึกว่าไม่เป็นของ ไม่ ไม่เป็นตัวของตัวเองอะ เหมือนกับคุณ คุณพยายามสู้กับ สู้กับจิตใจตัวเอง คุณสองจิตสองใจอะค่ะ คนโสด มันจะมีเรื่องความรักที่มัน มัน คุณอาจจะได้รับการ support จากเขาก็ได้ เขาให้ ให้ใจคุณ ให้ ให้การเติมเต็ม อาจจะมา support ในเรื่องของเงิน หรืออาจจะมาช่วย healing คุณในเรื่องของความรักที่ผ่านมา อืม คุณอาจจะเจอในเรื่องของอิทธิพลความรักก่อนหน้านี้นะคะ มันมีความกดดันอยู่ในนั้น มันมีความ เอ่อ วุ่นวายอะ เหมือนคุณพยายามจบความวุ่นวาย อืม แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณอยู่ไม่สุข ทำให้คุณแบบว่าไม่ ไม่สงบเหมือนเดิมอะ ไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่คุณรู้สึกดีนะคะ บางครั้งก็อยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้ คุณรู้สึกเองได้ว่ามัน มันเป็นเหมือนโชคชะตาค่ะ อืม คนคนนี้มาให้ความเอ็นดูความรักความใส่ใจ คอยถามหาสารทุกข์สุขดิบอะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะรู้สึกแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะ โอ้ มันมีของความ มันมีในเรื่องของความไม่มั่นใจ รู้สึกเจ็บปวดบางครั้ง หรือไม่คุณก็เอาไปเปรียบเทียบกับคนเก่า หรือไม่ก็ เอ่อ มันมีในเรื่องของความไม่เข้าใจ หรือไม่ก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะ อืม หรือก่อนหน้านี้คุณ คุณอาจจะเจ็บกับในเรื่องความ ความรักที่มันไม่ได้ดั่งใจ หรือความรักที่มันเป็นการหักหลัง อ่า แต่คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าใจฟูขึ้นอีกครั้งนะคะ หลุดจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆ หลุดจากความรู้สึกที่มันเจ็บปวดอะค่ะ เขาน่าจะเข้ามา healing เยียวยาจิตใจคุณนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเป็นสี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญคือความหึง เอ่อ ความหวงแหน ความรู้สึกว่าเขาเป็นของคุณ เขาจะทนุถนอมคุณ แล้วก็พยายาม เอ่อ พยายามทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น เขารักคุณแล้วก็ คือรักคุณมากๆค่ะ สี่เหรียญคือความหวงแหนความรัก The World เหมือนกับว่าคุณเป็นโลกทั้งใบของเขาอะค่ะ คนคนนี้เขารู้สึกแบบนั้น อืม The Star เป็นความหวัง ความฝัน เขาอาจจะฝันอยากได้คนแบบคุณ แล้วเขาเจอคุณแล้วเป็นอะไรที่เขาตรงใจเขามาก เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ อืม เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า หลุดจากความสัมพันธ์ที่ อ่า ก่อนหน้านี้ที่คุณเจอมา อืม เขา เอ่อ คุณ คุณจะเจอเขาจากใน ในการฝันถึงก็ได้นะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นความรักจาก อืม อดีตชาติก็ได้ Hermit นะคะ เอ่อ Hermit คือคู่แท้จากอดีตชาติอะค่ะ คนเก่าๆ คนที่เคยเป็นคู่กันมาแล้วตั้งแต่ชาติไหนๆอะไรเงี้ย กลับมาเจอกันอีก กลับมาเป็นคู่กันอีก อืม เหมือนคุณรอเขามานานแล้วด้วยเหมือนกันเนาะ คุณเลยรู้สึกดีมากๆ คนคนนี้มาเติมเต็มให้คุณมากๆ เพราะว่า The Wheel of Fortune ก็ในเรื่องของ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไร <laughs> พรหมลิขิตอะค่ะ อืม มันเหมือนในเรื่องของพรหมลิขิตที่คุณต้องเจอเขา ก่อนหน้านี้คุณ คุณน่าจะผ่านวิบากกรรมในเรื่องของความรักอะค่ะ ความรักที่มันเป็นอาจจะไปเจอรักสามเศร้า อาจจะไปเจอรักที่มันไม่ได้ดั่งใจ ที่มันรู้สึกเจ็บปวดเงี้ยค่ะ อืม พอ พอคุณได้เจอคนคนนี้ คุณจะรู้สึกดีมากๆ มันเป็นอะไรที่อบอุ่น มันเป็นอะไรที่แบบว่าความรักเท่าเทียมอะค่ะ มีการให้และรับเท่าๆกัน แต่คุณ คุณจะได้รับมากกว่าที่คุณจะให้เขานะ คุณรู้สึกมีความสุขอะค่ะ อืม มันจะมีการเริ่มต้นความรักกันเกิดขึ้นนะคะ คนโสดจะได้สานความสัมพันธ์ อืม คนโสดจะได้เจอกับคนถูกใจนะคะ อาจจะเป็น อ่า อะไรที่คุณรอคอยมานานแล้ว อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วคุณคิดยังไงคะ คุณคิดยังไงกับเขาคนนี้ คุณจะรู้สึกคิดกับเขายังไง คุณอยากได้รับความรักจากเขา อยากให้โอกาส หนึ่งเหรียญ มีการเริ่มต้นได้ให้โอกาสกันและกันค่ะ ถึงมันจะมีความยากอยู่ในนั้น อาจจะมีอุปสรรคเข้ามา เป็นบททดสอบ แต่คุณจะ จะผ่านมันไป อืม จะ เอ่อ จะยอมที่จะทำอ่ะ หรือไม่ก็มันเป็นความยากลำบากก่อนหน้านี้อ่ะ ที่คุณเจอในเรื่องของความรักอะค่ะ ห้าเหรียญ คือความ ความเหนื่อย ความหนัก ต่อจากนี้คุณจะเจอแต่เรื่องดีๆค่ะ สามถ้วยคือความแฮปปี้อะค่ะ ความสุข ความสุข ความสำเร็จ ความ อ่า อะไรที่คุณเคยไม่ได้ดั่งใจ เคย เคยลำบาก เคยเจ็บ คุณจะเจอกับความสุข ความ เอ่อ สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ การเฉลิมฉลองอะค่ะ บางครั้งคุณก็จะ อืม คุณน่าจะเจอกันจากการจากออนไลน์ก็ได้ค่ะ เจอกันจากออนไลน์ เจอกันจากการดูกันทางโซเชียล ตกหลุมรักกัน แล้วก็มันมีความอบอุ่นอยู่ในนั้นนะคะ มีความสุขความอบอุ่น เป็นความฝันที่คุณ น่าจะได้เคยฝันถึง อืม สิบถ้วยคือความเติมเต็มในเรื่องของความรักซึ่งกันและกัน มันเป็นอะไรที่คลิกกันลงตัว คนโสดจะได้เจอคนที่ ถูกใจอะค่ะ แล้วก็มาเติมเต็ม ในส่วนที่หายไปในเรื่องของความรัก อืม มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เดือนนี้คนโสดจะได้เจอกับคน ที่ดีมากๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูละ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรต่อคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณ โอ้ แฮงแมน ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีในเรื่องของความเครียด แต่นะปัจจุบันมันเป็นสิบเหรียญนะคะ ความสุขความสมหวัง อาจจะเป็นคู่ที่เสริมเสริมกันร่ำรวยก็ได้นะคะ มันมีสิบเหรียญคือความมั่งคั่งอะค่ะ อืม เนี่ย เจ็ดไม้เท้า มันมีการสู้ สู้ อาจจะ อืม สู้กับความรู้สึกตัวเองก็ได้ อืม คุณอาจจะยังไม่มั่นใจหรอกค่ะ เพราะว่าเจอกับความเจ็บปวดมาเยอะเนาะ แต่ว่าความเจ็บปวดมันจะจบนะ คุณทั้งคู่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ มันสดใสขึ้นจากเดิมอะ จากเดิมที่คุณรู้สึกเหงาเงาเครียดเหนื่อยๆ ณ ปัจจุบันน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้ว บางคนบางคู่น่าจะได้ เริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วก็ อืม ไปต่อ ไปต่อความสัมพันธ์กันแล้ว หมายถึงว่าเดินหน้าในความสัมพันธ์ต่อ อ่า มันมีความสุขมากๆอะช่วงนี้ คุณและเขามัน มันเป็นเหมือน พรที่ขออะ คุณและเขา อาจจะเป็น energy ที่มันสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ ที่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากได้คนที่รักคุณจริงๆ แล้วก็เป็นคู่แท้คู่เสมทคุณ คุณจะได้รับนะคะ Six of Pentacles คือการได้รับ ได้รับความสุข ได้รับสิ่งที่ที่ขออะค่ะ อืม เนี่ย เขาจะเดินหน้าจีบคุณ เดินหน้าทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์ จะทำทุกอย่างให้คุณรัก แล้วก็ ทำทุกอย่างให้คุณคบ เอ่อ คบกับเขาอ่ะ ให้ ให้ได้รับแต่สิ่งดีๆอะค่ะ อืม เดี๋ยวเรา เรามาดูไพ่สำรับนี้ต่อนะคะ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคะ อืม เขามี energy ของธาตุ ธาตุดิน อืม เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในเรื่องของความรักมากๆนะคะ ถ้ารักใครแล้วเขารักแบบจริงจัง รักแบบว่าลึกซึ้งจริงจังอบอุ่น เอ่อ ถึงมันจะเป็นความรักที่มันอาจจะช้า อาจจะแบบ <laughs> ดูเหมือนไม่ค่อย ไม่ค่อยคืบหน้าในเรื่องของความรัก แต่มันมี มันมีอะไรที่แบบ พร้อมอะค่ะ เขามีทั้งเงิน ทั้งความอบอุ่น ทั้ง เอ่อ ความเป็นผู้ใหญ่ในตัวอะไรเงี้ย สามารถที่ ที่คุณจะฝากชีวิตไว้กับเขาได้ โอ้ และเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจดีมากเลย เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น เป็นคนที่คารมคมดี <laughs> คารมคมคาย จีบคุณแบบเข้าอกเข้าใจอะ แล้วก็ คือจะทำทุกอย่างให้คุณรักเขา มีทั้งความ อบอุ่น มีทั้งความรักที่ อ่า มั่นคง เป็นคนสุขุมอะค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ King of Cup อ่า อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางก็ได้ค่ะ คนคนนี้ อาจจะมีแผลใจเหมือนคุณก็ได้นะคะ เพราะมันมีในเรื่องของห้าถ้วย ห้าถ้วยคือเขาอาจจะมีความสุข เอ่อ เขาอาจจะมีความเศร้าก่อนที่จะได้เจอคุณ เขาก็ยังมีสิ่งเดิมๆที่เขายึดติดอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เขาเลือกที่จะเดินหน้าต่อ จะไม่หันหลังกลับไปมองสิ่งที่มันสูญเสีย เขาจะมองไปข้างหน้า สามไม้เท้าคือการ วางแผนอนาคต การ อ่า ก้าวเดิน อืม หลุด หลุดจากสิ่งที่เขารู้สึกมัน มันเหนื่อย มัน มันท้อแท้ มันสิ้นหวัง ไปสู่สิ่งใหม่ที่รู้สึกว่ามันดีกว่าเดิม ไปสู่ เหมือนคุณเป็น เป็นอาณาจักรใหม่ที่คุณ ที่เขาอยากจะ เอ่อ ไปสู่อาณาจักรนั้นน่ะ ทิ้งอาณาจักรที่มันรู้สึกว่ามันเศร้าๆ มันแย่ๆ แบบนี้ค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง เขารู้สึกดีกับคุณมากๆค่ะ อืม คนคนนี้ รักคุณแบบ แบบมั่นคงอะ ถึงมันจะเป็นความรักที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มันมั่นคง ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ Emperor Emperor ขึ้นมาสองใบแล้วนะ Emperor คือ บางครั้งเขาจะมีอีโก้บ้างนะ คุณก็จะต้องเข้าใจในเรื่องของความอีโก้ เขามีอาจจะมีวุฒิภาวะที่สูงกว่าคุณ อายุต่างจากคุณ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ หน้าที่การงานดีค่ะ มัน อืม มีคนที่นับถือเขาเยอะ เป็นคนอาจจะเป็นในเรื่องของ เป็นผู้บริหาร เป็นอะไรที่มันหน้าที่ใหญ่โตอะค่ะ เป็นคนมีอีโก้อะค่ะ แล้วก็ Four of Pentacles เป็นคนที่รักคุณมากๆ คนคนนี้ หวงแหน หึงหวง แล้วก็เขาจะต่อสู้ในความสัมพันธ์หรือ คุณอาจจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ตอนนี้ แล้วมีคนเข้าหาคุณเยอะ เขาเลยรู้สึกว่าเขาจะต้องต่อสู้กับคนอื่นๆ เพื่อที่จะได้คุณมา <laughs> เนี่ยให้ให้มาเป็นของของเขาอะไรเงี้ย สี่เหรียญนะคะ จะทำทุกอย่างอ่ะ เขาเขาจะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะต่อสู้ให้ได้คุณมา ให้คุณมาเป็นของของเขา อืม บางครั้งเขาก็แอบน้อยใจนะคะ เพราะว่าคู่ต่อสู้เยอะเนาะ ห้าถ้วย ความสิ้นหวังบางครั้งมันก็มีอ่ะ อืม แต่ว่ามันมีความสุขอยู่รออยู่ข้างหน้านะคะ สามถ้วย สามถ้วยออกมาการันตีแล้วว่าเขาจะมีความสุขกับคุณ เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มีความสุขกับคุณ อืม เขาจะได้เฉลิมฉลองความรักไปกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้ว ไพ่ออราเคิลชุดนี้จะบอกอะไรในเรื่องราวของคุณ ในเรื่องราวความรักของคนโสดชาวธาตุ ไฟนะคะ โอ้ Growth ค่ะ ออกจาก comfort zone เหมือนคุณและเขาอาจจะมีในเรื่องของความ ยึดติดกับสิ่งเก่าๆ รู้สึกสูญเสียในเรื่องเดิมๆ รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านมา แล้วมันยังอยู่ในกรอบที่คุณรู้สึกว่าออกมาจากอารมณ์นั้นไม่ได้ อืม ต้องออกมาให้ได้ค่ะ ใช่ ส่องแสงค่ะ อย่าหลีแสงของตัวเอง คุณมีไฟค่ะ คุณสามารถออกจากความความรู้สึกไม่ดีตรงนั้นออกมาได้ คุณมีไฟเพื่อที่จะดันผลักดันตัวเองให้ออกมาจาก comfort zone เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคุณน่ะ มันดีขึ้น เพราะว่า ไพ่ออกมาดีมากเลย เหมือน เหมือนกับคุณพยายามทำให้ตัวเอง เอ่อดูมีคุณค่าสำหรับเขาหรือไม่ก็เขาอะทำพยายามทำตัวเองให้มีคุณค่าสำหรับคุณ อืม เนี่ยความพยายามอะค่ะ พยายามที่จะไปอยู่ในหัวใจของคุณก็ได้ค่ะ เขาคนนั้น หรือไม่ก็คุณอะพยายามทำทุกอย่างเพื่อไปอยู่ในจิตใจของเขา ไปอยู่ใน The Moon อะมันมีแรงดึงดูดอะค่ะ ถ้าไม่เขามีแรงดึงดูดคุณก็จะมีแรงดึงดูดอะอืม มันเป็นช่วง มีเสน่ห์มากๆอะค่ะ Intention เจตนารักตัวเองให้มากขึ้น เนี่ยค่ะ ไพ่ออกมาย้ำเตือน เอ่อ ย้ำเตือนเลยว่า ให้รักตัวเอง เหมือนคุณและเขาอาจจะมีเรื่องราวที่มันคล้ายๆกันในเรื่องของความรักนะคะ ที่มัน ที่มันสูญเสีย ที่มันเจ็บปวด แล้วบางครั้งคุณทั้งคู่อาจจะมี เอ่อ กำแพงที่มัน มันข้าม ข้ามก้าวผ่านมาบรรจบกันไม่ได้ มันจะมีบางเรื่องอะที่มัน มันรู้สึกยังคลิกกันไม่ลงตัว มันมีเกือบทุกเรื่องที่ดีอะ แต่มีเรื่องเนี้ยภายในจิตใจอะค่ะ ที่คุณต้องก้าวผ่านกันไปให้ได้ เปิดใจอะค่ะ ต้องเปิดใจอย่างเดียวเลย อืม Authenticity ความถูกต้อง มันมีความถูกต้องขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกกับตัวคุณเลยนะคะ เหมือนกับว่าไพ่ออกมาย้ำเตือนว่าให้คุณน่ะ ให้ความถูกต้องกับชีวิตของคุณเอง ตัวคุณเอง อะไรที่มันไม่ถูกต้องในเรื่องของความรัก ปล่อยค่ะ ปล่อยอย่างเดียวเลย คุณต้องอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้อง แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ อย่าด้อยค่าตัวเองค่ะ คนที่มาต้องชัดเจนในความสัมพันธ์ เป็นอะไรที่คุณต้องพึ่งได้ เนี่ยค่ะ ต้องมีคน support คุณได้ มันจะต้องเป็นอะไรที่พึ่งได้ แล้วเป็นอะไรที่คุณรู้สึก มีความสุขจริงๆ จะไม่มี จะไม่มีในเรื่องของการแบบต้องพยายามอะ ความสุขจริงๆ มันจะไม่มาพร้อมความพยายามนะคะ อืม หรือไม่ไพ่อาจจะออกมาบอกว่าให้คุณพยายามออกมาจากเรื่องที่มันเหนื่อยออก เหนื่อยในเรื่องของจิตใจอะค่ะ คุณอาจจะไปหมกมุ่นกับมันหรือ คือออกจากกรอบไม่ได้ ออกจาก comfort zone ไม่ได้ เหมือนคุณกลัว กลัวความรัก กลัวความรักครั้งใหม่ กลัวที่ว่าจะเจ็บปวดอีก ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจอกับคนที่มีอีโก้สำ เอ่อ อีโก้มากๆสำหรับคุณก็ได้ คุณก็เลยรู้สึกกลัว เพราะว่าเขาคนนั้นที่เข้ามาก็มีในเรื่องของอีโก้เหมือนกัน อีโก้อัตราสูง เป็นอะไรที่บางครั้งคุณก็รู้สึก เอ่อ มันมีแรงกดดัน หรือคุณอาจจะทำตัวไม่ถูก เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาเยอะ เป็นตำแหน่งที่ใหญ่ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ คุณกลัวเข้าไม่ถึงเขา หรือไม่ก็ กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ยืดยาว อืม ประมาณนั้น ก็เอาใจช่วยนะคะ ความรักคนโสดชาวธาตุไฟ แต่หนิงมองเห็นว่ามันเป็นอะไรที่คุณต้อง ต้องเจอนะคะ คนคนนี้ที่เข้ามาอาจจะเป็นในเรื่องของ โชคชะตาค่ะ โชคชะตาฟ้าลิขิต คุณต้องเจอกับคนคนนี้แล้วได้คบกันแน่นอน หนึ่งไม้เท้า คือได้คบกัน เขาจะมาคอย support คุณค่ะ มันมีการ support มีการให้ แต่บางครั้งมันก็จะมีในเรื่องของอารมณ์ บางทีคุณก็จะ เอ่อ มี มีความขัดแย้งกันบ้าง อืม อาจจะเป็นในเรื่องของการพูดจาหรือเป็นในเรื่องของความคิดทัศนคติไม่ตรงกัน แต่ว่ามันมี มันมีความถูกต้องอยู่ในนั้นนะคะ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนโสดแล้วจะได้เจอกับราศีอะไรเพิ่มคะ อันนี้อยากออก ราศีพิจิกค่ะ ราศีธนูอาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันนะคะ ราศีกุมชาวธาตุน้ำ อ๋อ ชาว ชาวธาตุลมค่ะ กุม แล้วก็ราศีเมษชาวธาตุไฟด้วยกัน แล้วคนที่เกิดวันอะไรคะ คุณจะเจอกับคนที่เกิดวันอะไรคะ ในนี้ก็จะมีวันจันทร์แล้วนะคะ The Moon วันศุกร์ค่ะ วีนัส วันพุธ Mercury Mars วันอังคาร แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ความรักของคนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คลิปนี้อาจเป็นดวงของคุณก็ได้นะคะ วันนี้หมอหนิง Tarot อ่า เดี๋ยวนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หมอหนิง Tarot ด้วยนะคะ วันนี้หมอหนิง Tarot ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ